อันที่หนึ่งนะ ดวงนี้เป็นดวงตัวอย่างนะ เอ่อ เกิดวัน วัน วันเช้าวันพฤหัสถูกไหม แต่ก็ถือว่าเป็นวันพุธถูกไหม ถูกไหม อ่า ก็คือถือเป็นพุธเพราะว่าเกิดตอนตีสี่นะ ตีสี่กี่นาทีช่างหัวมันนะ เกิดตีสี่ก็คือเป็นวันพุธใช่ไหม วาสนาเนี่ยตัวนี้ทำให้รวย แสดงว่า เอ่อ คนนี้ต้องรวยแน่นอน เอ่อ วาสนามหัตถโนสมโนเนี่ยนะ ต้องรวยแน่นอนนะ วาสนาได้เป็นวิชาทักษะนะ เขาเรียกว่าทักษะยุคนะ ก็ เอ่อ ไว้วันหลังอาจารย์ค่อยสอนนะ อ่ะ ทีนี้สรุปก็คือคนนี้ต้องรวยแน่นอน คือวาสนาเนี่ยคือผลสรุปของดวงชะตาถูกไหมนะ แสดงว่าคนนี้รวยนะ ทีนี้มาดูนะ เอ่อ ในดวงบ้าง หนึ่งนะ เป็นดาวอังคารสองตัวนะ คือดาว เอ่อ ดาวใจเป็นดาวจันทร์นะ เอา เอาดาวใจก่อนนะ เอ่อ ดาวใจเป็นดาวจันทร์ แสดงว่าคนนี้เป็นคน เอ่อ รักครอบครัว สะอาด นะ สะอาดไหม เอ่อ เป็นคน เซนซิทีฟ
ค่ะสะอาด
มี sentimental น่ะนะ sensitive นะ เป็นคนอ่อนไหว เด็กๆต้องอ้อนแม่อะ อืม เป็น เอ่อ เป็นคนที่เป็น เอ่อ sentimental อะ นะ sentimental อะนะ นะ เด็กๆต้องอ้อนแม่แบบกระซอกกระแซ โอ้ แม่จ๋า แม่จ๋า เพราะว่าพวกดาวจันทร์เป็นอย่างนี้ แล้วเป็นดาวใจด้วยไง ดาวใจเนี่ย ดาวจันทร์จะเป็นดาวดราม่านะ ดราม่าก็คือว่าพ่อดาวจันทร์อ่ะ จะเป็นคนที่แบบรักคนอื่นมากกว่าตัวเองอ่ะ เข้าใจปะ คือคำว่าคนอื่นไม่ได้เหมือนกับทุกคนนะ หมายถึงว่าครอบครัว เขาจะเป็นคนรักครอบครัว แล้วบางทีเขาจะแบบทุ่มเททุกอย่างเพื่อครอบครัวไงบางทีอ่ะ ใช่ไหม ที่พอเขารักคนอื่นมากอะ แล้วบางทีคนอื่นก็อาจจะไม่ได้ feedback เท่ากับที่เขารักไง เออ มันก็จะมีความดราม่าบ้าง เช่นลูกกลับบ้านไม่ตรงเวลา อะไรเงี้ย แม่ทำกับข้าวเต็มโต๊ะเลยอย่างเงี้ย ก็จะมีความดราม่าน้อยอกน้อยใจนะ เพราะว่าดาวจันทร์เป็นดาวแบบมี drama queen อะนะ ดาวจันทร์เป็น drama queen เนี่ย ก็คือดราม่านิดนึงนะ จันทร์มหาจักรฟูมฟักตัวเองขึ้นเป็นใหญ่นะ ฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่นะ ขึ้นเป็นใหญ่นะ แปลว่าเป็นคนที่ เอ่อ สร้างเนื้อสร้างตัวเองนะ ดาวใจกุมรักเห็นไหมนะ เป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองนะ สนใจเรื่องตัวเอง เพราะว่าดาวตนุตัวหนึ่งกุมรักเป็นดาวใจด้วยนะ สนใจเรื่องตัวเองนะ จันทร์มหาจักรก็มีคนโอ คนนี้ เอ่อ สมัยเด็กๆใครโอ จันทร์มหาจักรเรียกดวงคุณนาย ดวงคุณนายหมายความว่าต้องมีคนโออะนะ ดวงคุณนายก็คือจะมีคนเขาเรียกว่า เอ่อ ดูแล take care มาตั้งแต่เกิดเลยอะนะ แต่งงานไปก็ยังมีคนดูแล take care คือคนคนนี้มันจะบังคับดวงว่าเขาจะมีคนดูแล take care ไปชั่วชีวิตอ่ะ อืม ปัจจุบันคล้ายๆมีคนใช้มีนางเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ปัจจุบันมีใครดูแลเขา
มีแม่เลยค่ะ
แม่ <laughs> เออ มันเป็นวาสนาอย่างหนึ่งนะ อาจารย์มหาจักรนะ ต้องมีคนแบบเหมือน ถ้าเป็นสมัยโบราณก็คือมีข้าทาสบริวารอย่างเงี้ยอะไรแบบ <laughs> ต้องมีคนแบบคอยดูแล take care อย่างเงี้ยนะ นะ นี่เป็นบังคับนะ ตนุ ตนุ เอ่อ กระดุมพระชอบหาเงินนี่ไง ตนุกระดุมพักนะ คนนี้คนไทยแท้ๆเลย ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดเห็นไหม ดาวตำแหน่งเดียวกับคนไทยเลยนะ เป็นดาวราชาโชคมีมีเสน่ห์นะ เป็นตนุประนะ ตนุประแบบเออขอโทษตนุกาลีแปลว่าเป็นคนที่มีตำหนิไฟปานนะแผลเป็นนะ ตนุมนตรีตัวไหนเป็นมนตรีนะ ดาวจันทร์เป็นมนตรีแปลว่าเป็นคนที่เป็นที่พึ่งที่อาศัยคนอื่นได้ เป็นร่มไม้ใหญ่อะดาวมนตรีหมายถึงว่าเขาเป็นร่มไม้ใหญ่ไงนะดาวมนตรีหมายถึงว่าเขาก็เป็นร่มไม้ใหญ่นะ ให้กับคนอื่นนะนะเป็นที่พึ่งที่อาศัยให้กับคนอื่นได้นะดาวมนตรีนะเป็นร่มไม้ใหญ่นะ แล้วก็มีนกจิบจิบไปอยู่ใต้ร่มไม้ได้ นกคือเราใช่ไหมหนู นกนี่คือเราเอง
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs>
นะหนูก็ไปเป็นนกจิบจิบนะใส่อยู่บนต้นไม้เขาได้ เพราะเขาเป็นร่มไม้ใหญ่นะเออเราก็ไปอาศัยอยู่บนเอ่อต้นไม้เขาได้นะ ดาวพุธตัวหนึ่งนะ เป็นคนช่างพูดช่างเจรจานะ ดาวพุธนี่ช่วยดาวอังคารมากนะ ดาวพุธกับดาวจันทร์นี่ช่วยดาวอังคาร เพราะดาวอังคารปกติปากไม่ค่อยดีหรอก <laughs> ดาวอังคารเป็นดาวเถนตรงนะโกหกไม่เป็นถูกไหมล่ะอ่ะทีนี้มีความดาวพุธมาช่วยมากเลยนะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวช่างพูดช่างเจรจานะอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไหนเขาได้ เป็นบุคลิกที่ตรงข้ามกับดาวอังคาร ช่วยดาวอังคารได้มากเลยนึกออกมาเพราะว่าดาวอังคารเพียวๆและดาวอังคารสองตัวแรงขนาดนี้นะบางทีก็จะบรันไปหน่อยก็คือเอ่อขวานผ่าซากนะ ตรงไปตรงมานะเอ่อมีความแบบเหมือนห้ามทรยศดาวอังคารนะดาวอังคารนี่สั่งไม่ได้นะแต่นี่เขามีดาวพุธอยู่ตัวหนึ่งอ่ะดาวพุธเนี่ยก็เป็นดาวที่ฉุดให้ดาวอังคารอ่ะเอ่ออ่อนลงมานะ แต่ว่าเนื่องจากตนุเขาเป็นตนุประนะทำให้คือดาวอังคารเขาไม่แรงขนาดนั้น คนนี้ก็ไม่ได้แรงเท่ากับดาวอังคารทั่วไปหรอกนึกออกไหมนะอ่าทีนี้ตนุสาชะเป็นคนชอบอะไรชอบอยู่กับเพื่อนการสังคมต่างๆนึกออกปะนะอ่าทีนี้มาดูเรือนใจเขานะเรือนใจ เรือนใจเขามีเจ็ดแปดนี่ คนนี้ชอบพูดการเมืองปะชอบไหมชอบไหมเจ็ดแปดเห็นไหม
อืม
เป็นคนชอบชอบพูดการเมืองชอบสนใจการเมืองนะดวงนักการเมืองเจ็ดแปดเนี่ยนะใจถึงพึ่งได้สายเปย์นะใจถึง
ค่ะ
<laughs> เจ็ดแปดเนี่ยป๋ามากเลยนะป๋าป๋าเจ็ดแปดนี่ก็คือเป็นคนที่เอ่อไอ้นี่ป๋าคือหมายความว่าเขาจะเป็นเอ่อเอ่อเป็นอะไรอ่ะเป็นแม่ไก่กุ๊กกุ๊กอ่ะอ่าสมมติว่าเขาเป็นแม่ไก่อันนี้สมมติเป็นแม่ไก่นะเป็นแม่ไก่กุ๊กกุ๊กนะอ่าสยายปีกพยายามเอ่อกรุณามองดูเป็นแม่ไก่ด้วยนะไม่ใช่พวกโพเวิร์ด <laughs> ก็มีลูกไก่กุ๊กกุ๊กนะถ้าหนูอยากจะอยู่กับคนนี้หนูต้องทำตัวเป็นลูกไก่กุ๊กกุ๊กอะไรปะนึกออกปะก็คือว่าเขาชอบเลี้ยงบริวารผู้อ่อนอาวุโสหมายเหตุนะเป็นเฉพาะผู้อ่อนอาวุโสเท่านั้นนะถ้าหนูทำตัวใหญ่กว่าเขาเขาไม่เอาหนูงงมาอ่านะนี่แม่ไก่กุ๊กกุ๊กนะอันนี้ลูกไก่กรุณามองเห็นเป็นลูกไก่เอ่อกรุณาเสียสละเวลาดูอาจารย์วาดรูปแป๊บหนึ่ง นะอาจารย์ทนไม่ได้ต้องวาดรูปนิดนึง อันนี้คือลูกไก่กุ๊กกุ๊กนะเหมือนไหมไม่เหมือน ช่วยกรุณาวาดรูปให้เหมือนนิดนึงอ่าหัวก็เริ่มใกล้เหมือนขึ้นมานิดหน่อยละนะก็คือหนูต้องทำตัวเป็นอ่าลูกไก่กุ๊กกุ๊กที่อยู่คนนี้ห้ามบี้เขาเด็ดขาด คือหนูห้ามไปใหญ่กว่าเขาเด็ดขาด หนูถึงจะอยู่มีความสุขสบายดีงงไหมอ่าพวกแม่ไก่กุ๊กกุ๊กเนี่ยเขาเขาชอบเลี้ยงบริวาร แต่บริวารหมายความว่า บริวารต้องอ่อนอาวุโสกับเขานะ ถ้าเอ่อบริวารแสลนกว่าเขาเนี่ยเขาไม่เลี้ยงเข้าใจไหมก็คือเขาชอบเลี้ยงบริวารคนนี้นะ อืมเขาชอบเลี้ยงบริวารนะเป็นคนใจถึงพึ่งได้นะ เป็นแบบเป็นดาวเขาเรียกว่าเจ้านักเลงเจ็ดแปดนะ เจ้านักเลง เจ้านักเลงหมายถึงว่าเขาเป็นหัวหน้าแก๊งอะนะเป็นหัวหน้าแก๊งไม่ได้หมายถึงว่าเป็นมาฟงมาเฟียอะไรนะหมายถึงว่าเขาเป็นผู้นำนะเป็นผู้นำประเภทหนึ่งที่เขาชอบเหมือนแบบว่า เอ่อ ชอบป๋าน่ะ ชอบเป็นป๋านะป๋าดีนะไม่มีดาวอาทิตย์ อ่า ถ้ามีดาวอาทิตย์แย่เลยเนี่ยถ้ามีดาวอาทิตย์มันใจนี่ มันจะใช้เงินเยอะไปหน่อยนะอันนี้ อันนี้ก็คือว่า ถ้าเจ้านักเลงบวกดาวอาทิตย์ไม่ค่อยดี คนนี้ไม่มีดาวอาทิตย์ค่อยชั่วไงนึกออกไหมแล้วเขาเป็นคนชอบหาเงินนะไงอ่าเขาเป็นตนุตนุกดุมพาใช่ไหมเขาชอบหาเงินนะก็แล้วไปใช่ไหมชอบหาเงินไอ้ตัวชอบการสังคมก็โอเคนะเอ่อถือว่าโอเคก็ยังไม่ได้มีข้อเสียอะไรใช่ไหมทีนี้ตัวเจ็ดแปดเนี่ยนะเป็นพินทุบาทตัวหนึ่งหนูเห็นไหมเสาอะพินทุบาทนะเสาปุตตะนะเป็นคนเอ่อระแวงสงสัยนะมีความมีความระแวงสงสัยระมัดระวังอย่างเงี้ยนะเอ่อมีความประหยัดระดับหนึ่งนะมีความประหยัดมีความระแวงสงสัยกังวลคิดมากฟุ้งซ่านนะเอ่อพระเขาบอกว่าใจไม่สงบเป็นนิจอืมนะคือดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นข้อดีข้อเสียนะก็คือข้อดีก็คือว่าเอ่อรอบคอบดีนะข้อเสียก็คือว่าบางทีเราอาจจะไประแวงผิดคนก็คือว่าบางทีเอ่อถ้าเกิดว่าเราระแวงสงสัยได้แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วแล้วเราไประแวงดาวอังคารนี่จบเลยนะดาวอังคารไม่ยอมคนเนี่ยเนอะวะก็คือเราไประแวงผิดคนไม่ได้นะถ้าเราระแวงอ่ะก็ต้องเอ่อต้องรอบคอบนะระแวงให้ให้พอดีพออย่าระแวงเกินอ่ะบางทีถ้าเกิดเราแบบเราไปเราไปคิดว่าเขาอะจะเอาอะไรจากเราแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้คิดอ่าเนี่ยเสียมิตรได้นึกออกปะนะอันนี้นะทีนี้นะคนนี้นะเออเป็นดวงพัดพรากเออเป็นดวงพัดพรากพึ่งพาตัวเองเพราะว่าเขาเป็นดวงเจ็ดสองแปดสองเห็นไหมตั้งแต่วัยต้นเลยล่ะเจ็ดสองแปดสองเห็นไหมเจ็ดสองแปดสองนะตอนแรกขาดนะพัดพรากพึ่งพาตัวเองดวงนี้เป็นคู่สมพล สู้สมพลดิ้นรนผจญภัยนะ แปลว่าคือเอ่อโลกผลักเขาออกไป เอ่อหากินเองแต่วัยนะวัยวัยเท่าไหร่วัยก็ประมาณยี่สิบห้านะเดี๋ยวเราไปตูตีวัยอีกทีได้วิห้าสิบสามสิบห้าวัยประมาณว่าเรียนจบใหม่ๆนะเอ่อสภาพต้องไปเอ่อพึ่งพาตัวเองดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะทำงานหากินคนที่ทำงานไวนะพระดาวกัมมะเสวยอายุตั้งแต่ กัมมะเสวยอายุสิบหกถึงยี่สิบห้าปีนะทำงานทำมาหากินนะ เอ่อดาวศุกร์เสวยอายุก่อนเนี่ยนะ เอ่อคนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเคยมีแฟนมาก่อนตอนเด็กเด็กอะนะอืมเด็กๆสมัยเรียนอะต้องเคยมีแฟนเพราะว่าดาวศุกร์เสวยก่อนใช่ไหมดาวศุกร์เสวยตั้งแต่เอ่อสิบหกเอ่อขอโทษแปดถึงสิบหกสมัยเรียนหนังสือต้องเคยมีแฟนมาก่อนนะแล้วก็ดาวการงานเสวยนะเอ่อเสวยต่อนะคนนี้มีแฟนเร็วมีแฟนเร็วมีแฟนเร็วนะปัจจุบันสภาพอาจจะคล้ายไม่ คือหมายว่าเขาอ่ะเอ่อ เขาจะต้องเป็นสภาพคล้ายไม้ในวัยต้นนะวัยต้นหมายถึงว่าเขามีปัญหาชีวิตไงพอเขามีปัญหาชีวิตแล้วเขาเอ่ออาจจะ ไปอยู่ที่นึงนะทีนี้เขามีคู่อีกคนหนึ่งหนูเห็นคู่อีกคนหนึ่งเขาไหม เห็นไหม เออเขาคนนี้มีคู่อีกคนหนึ่งได้คนนี้เห็นไหม คือเอ่อคนนี้เขามีแวมีแฟนสองช่วงเลยเห็นไหมวัยสัตว์ช้าก็มีแฟนนะวัยปุตตะก็มีแฟน วัยปุตตะก็มีแฟนใช่ไหมแต่คนนี้อาจจะเลิกนะวัยที่แบบเอ่อวัยต้นนะประมาณเอ่อยี่ห้าสามสามเนี่ยนะติดอลินะก็อาจจะคบกันแล้วมีปัญหากันนะแต่อย่างไรก็ตามนะเขายังมีมีปัตตานีอยู่คนหนึ่งเห็นไหมมีมัธยูอยู่ตัวหนึ่งนะ ก็สามารถจะมีแฟนใหม่ได้นะอืมนะสภาพสภาพต้องพึ่งพาตัวเองแต่วัยต้นน่ะนะคนนี้นะทีนี้คนนี้นะเป็นดวงต่างประเทศร้อยเปอร์เซ็นต์นะเขามีศูนย์แปดเก้าไง เขาเป็นดวงศูนย์แปดเก้านะเป็นดวงต่างประเทศพวกดวงต่างประเทศจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ ไปเมื่อไหร่ก็ดูยังไงก็ดูตอนเอ่อไปดูในตีไว้ก็รู้ไปเมื่อไหร่เนี่ยนะนี่ก็คือเป็นดวงต่างประเทศใช่ไหมอ่ะทีนี้มีอะไรอีก คนนี้เขาเป็นเอ่อคนได้ดวงเกณฑ์นะ เราเห็นไหมเขาเป็นคนได้ดวงเกณฑ์เกณฑ์ดวงเกณฑ์อะไรมั่ง ดวงเกณฑ์อะไรมั่ง หืมดวงเกณฑ์อะไรมั่ง ดวงเกณฑ์อะไรหรอ
อืม
ดวงเกณฑ์อะไร
พฤหัสสี่ทรงศักดิ์
แช่มช้อย
ค่ะ
นะดวงเกณฑ์นะพระหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยใช่ไหม มีอะไรอีก มีอะไรอีก พระหัสปทุมเกณฑ์ถูกไหม
ค่ะ
มีพระหัสปทุมเกณฑ์นะและแถมพระหัสเขาได้ชั้นไหม พระหัสเขาได้ช่วงชั้นไหม พระหัสเขาเป็นอะไร อุดถูกไหม
อื
ดาวพฤหัสดีนะ ดาวตรรกะดีนะ จะไม่ค่อยงมงายนะ อืม คือคนเอ่อเกิดวันพุธมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ คนเกิดวันพุธราหูเป็นศรี มีแนวโน้มในทางธรรมารมณ์สูงนะ ถ้าเป็นทางศาสนาจะเชื่อคนง่ายนะ ถ้าเป็นเรื่องหมู่เตลูศาสนาเนี่ยจะเชื่อง่าย แต่ว่าคนนี้น่ะพฤหัสก็ดีมากนะจนนี้ช่วยแก้ดาวดาวพุธได้นะ ดาวพฤหัสก็ดีมาก ความที่ดาวพฤหัสเขาดีนะ คนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อคนอื่นนะเขาเรียกดวงดวงพฤหัสดีตรรกะดี logic อะนะ คิดอะไรเป็นระบบนะ logic ดีนะตรรกะดีพฤหัสเป็นทุมเกณฑ์นะ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นดวงวาสนานะดวงทุมเกณฑ์ก็เป็นดวงวาสนารวยแน่ จบ <laughs> แค่วาสนาตัวเดียวก็รวยแล้วใช่ไหมเออเนี่ยวาสนาตัวนี้ก็รวยนะวาสนาส่วนใหญ่เนี่ยนะก็จะเป็นเจ้าของกิจการอันนี้นะ เจ้าของกิจการนะ แล้วก็แถมได้พฤหัสเป็นองค์เกณฑ์อีกตัวหนึ่งอีกนะ นะยิ่งรวยใหญ่นะอ่ะทีนี้มาดูปัสสาวะเกณฑ์ได้ไหมได้ปัสสาวะเกณฑ์ไหมได้ไหมอุดมเกณฑ์ได้ไหมปัสสาวะได้ไหมปัสสาวะนะ ปัสสาวะเกณฑ์นะ ของคนราศีเอ่อปัสสาวะนะ ก็คือราศีเมษต้องอยู่ในเรือนเท่าไหร่เรือนหกเรือนสิบถูกไหมขอโทษเรือนสิบปัสสาวะเกณฑ์อุดมเกณฑ์เรือนหกเรือนสิบนะปัสสาวะเกณฑ์เรือนสิบใช่ไหมอุดมเกณฑ์เรือนหกแล้วก็เรือนสิบมีไหมมีดาวไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ คนนี้ได้แต่อะไรได้อุดมเกณฑ์นะถามว่ามีช่วงชั้นอะไรดีมั่งนะอุดมเกณฑ์อย่างเดียวไม่พอมีช่วงชั้นอะไรอีกช่วงชั้นอะไรที่เขาได้เขามีเอ่อดวงเขามีช่วงชั้นอะไรที่พิเศษกว่าชาวบ้านช่วงชั้นช่วงชั้นมีอะไรมีอะไรเด็ดมีอะไรเด็ดหนึ่ง
มีพุทธพุทธเกษตร
อ่า
ศุกร์เกษตร
พุธศุกร์อะไรอีกหมดยังพุธเกษตรศุกร์เกษตรถูกไหมใช่ไหม
ค่ะ
คือดาวค่อนข้างในคุณภาพนะสองพฤหัสมหาอุดถูกไหมสามจันทร์มหาจักรถูกไหมถูกไหมใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่ช่วงชั้นนะช่วงชั้นก็ได้แก่นะช่วงชั้นเขามีตัวเอ่อตัวเสริมทัพของเขาอะนะได้แก่อะไรบ้างหนึ่งมีคู่อะไรสามหกคู่มิตรกี่คู่เขามีคู่มิตรกี่คู่สามหกเจ็ดแปดเห็นไหมเห็นช่วงชั้นเขาไหมหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เห็นไหมคือเขามีคู่มิตรตั้งสามคู่มิตร เห็นไหมเขามีคู่วิทย์สามคู่นะสามหกเจ็ดแปดหนึ่งสี่นะก็จะมีคนเอ่อช่วยเหลือนะช่วยเหลือเกื้อกูลดีนะแล้วเขามีอะไรอีกเขามีดวงเอ่อเซนส์นะคนที่เซนส์ดีนี่ศูนย์สองเก้า เห็นไหมเขามีดวงศูนย์สองเก้าถึงรักด้วยนะฝันบ่อยไหมคนนี้ฝันบ่อยไหม
ใช่ค่ะ
เขาเล่าไหม
อืม เราค่ะเขามีของเขามาตั้งแต่เล็กๆอะค่ะเหมือนแบบเขาไปเจอใครอย่างเงี้ยอยู่ดีๆเขาก็ทักเลยแล้วมันก็เป็นจริงอะไรอย่างนี้
เออ ใช่เพราะคนดวงสองเก้านะดวงจันเกตนะดวงจันเกตกุมรักด้วยไง นึกออกไหมจันเกตเนี่ยถ้าถึงรักนะหูเด็ดมากนะคนนี้นะถ้าเปิดไพ่ก็แม่นเพราะเขาเป็นดวงจันเกตดวงจันเกตนั่นคือ
อืม
คือต้องจันกุมเกตนะ ต้องจันกุมเกตนี่มันอยู่เลงอีกไงเขาดวงศูนย์สองเก้านะเขาเป็นดวงเซนแรงคนนี้เป็นดวง
อืม
sixth sense นะดวง sixth sense นะดวงแรงเซนแรงน่ะนะ ถือว่าโอเคนะ นะเซนแรงนะคนนี้เก็บดอกได้นะเพราะว่าลาภไปอยู่เรือนปุตตะเห็นไหมปุตตะเป็นเรือนเก็บดอกเห็นไหม ลาภไปอยู่เรือนปุตตะเห็นไหมเก็บดอกได้ แล้วก็กัมมะไปอยู่ปุตตะนะทำธุรกิจส่วนตัว นะและเป็นดาวอุตสาหะเห็นไหมเป็นเรือนอุตสาหะนะทำธุรกิจส่วนตัวได้คนนี้นะ อืมนะเนี่ยคนไหนคู่เขาอ่ะเมื่อวานเรียนมาแล้วคนไหนคู่เขา คู่เขาอยู่ไหน คู่ใครคู่เขา อ่ะลองเพลงอีกคนไหนคู่เขา ปุตตะไปอยู่ไหน
คู่เขา
ปุตตะไปอยู่ไหน
ปุตตะไปอยู่สหัชชะค่ะ
เออคนนี้คู่คนแรกเขา นะ คนนี้ดาวอาทิตย์อ่ะคนแรกเขาอ่ะต้องเป็นอาทิตย์บวกพุธเห็นไหม เออแต่ในตีไว้เขามีดาวศุกร์อีกตัวเนี่ยคนนี้ต้องเป็นคู่คนแรกเขา ใช่ไหมนะนี่ดาวศุกร์เป็นเกษตรจะเป็นเกษตรสองเรือนนะดาวศุกร์อ่ะหนูเห็นไหม ดาวศุกร์เป็นเกษตรจะเป็นเกษตรสองเรือนเห็นไหม เห็นไหมแสดงว่าตอนนี้มีเสมือนว่ามีดาวศุกร์อยู่ด้วยเขามีดาวคู่ที่เป็นดาวศุกร์เรียบร้อย อยู่ตัวหนึ่ง แต่ช้าก่อนเดี๋ยวเราไปดูฤกษ์ก่อนนะเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันนะอย่าเพิ่งคิดว่าจะเป็นเช่นนั้นนี่นะ อ่ะที่มาดูนิสัยเขาก่อนนะนี่เราข้ามไป นิสัยเขาเป็นคนใจร้อนนะดาวอังคารหนูหนูจะดีลกับเขาเนี่ยนะ ห้ามสั่งดาวอังคารจำไว้ <laughs> หนูก็ไม่กล้าสั่งเขาอยู่แล้วใช่ปะเพราะคนนี้ดูทรงว่าจะ bossy พอสมควร <laughs> bossy มันนิสัยดาวที่คนนี้ไม่มีนิสัย bossy หรอกนะแต่ว่าเขาเป็นดาวอังคารเป็นดาว leader เห็นไหม leader เนี่ยเป็นดาวอังคารนะเป็นดาว leader นะเอ่อเป็นดาวเอ่อเอ่อพวกดาวอังคารเนี่ยโดยเฉพาะอังคารเมษธาตุไฟแม่ธาตุใช่ไหมเขาก็เป็นคนและเขานิสัยเจ็ดแปดด้วยถูกไหมใส่หัวหน้าแก๊งอ่ะในใส่ผู้นำอ่ะคนนี้เป็น leader นะเป็นผู้นำเต็มเปี่ยมใช่ไหมคือเขาก็จะเป็นคนแบบว่าเอ่อไม่ยอมคนใช่ไหมเป็นคนไม่ยอมคนนะแล้วเขาก็จะเป็นคนคือจริงๆเขาเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงนะใจดีเพียงแต่ว่า เอ่อห้ามทรยศหักหลังเขา นะก็คือว่าเอออย่ามาปากหวานนะแล้วเราหลังมาด่าฉันมาทรยศฉันอะไรอย่างเงี้ยคนนี้เขาไม่เอาเขาไม่ทำอะไรหรอกแต่เขาไม่เอา ไม่เอาคือหมายถึงว่าไปแล้วไปเลยนะสมมติว่าดาวอังคารเนี่ยก็คือเอ่อร้องเพลงชาติไทยได้เลยไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขีก็คือว่าอยู่เฉยๆอย่ากวนตีนดาวอังคารเพราะดาวอังคารกวนตีนกลับแน่นอนเด็กๆอาจจะกวนตีนเนี่ยตอนนี้อายุเยอะแล้วนะก็จะนิ่งๆหน่อยนะแต่อย่างไรก็ตามดาวพุธช่วยไปเยอะนะดาวพุธ ดาวพุธนี่ช่วยได้มากนะดาวพุธดาวพุธนี่เอ่อปากหวานไง นะปากหวานพูดดีแปลว่าทั่วๆไปก็พูดดีกับทุกคนแหละนะรักษา manner คือรักษา มารยาทนะเขาจะพูดดีกับทุกคนเพียงแต่ว่า เอ่อถ้าเกิดว่าคนไหนอ่ะแบบ ไม่ดีกับเขาเนี่ยเขาก็ไปเลยคือไปเลยหมายถึงว่าเขาไม่คบเลยอืมนะแต่ยังไงก็ตามคนนี้ก็แสดงเป็นมีดาวจันทร์อยู่ตัวหนึ่งเห็นไหม ดาวจันทร์ในบรรดาวเขาเรียกว่าดูจริตมารยาให้ดูจันทร์เห็นไหม ดาวจันทร์ก็มีความ drama queen มีจริตมารยาสรุปว่าคนนี้ก็มีเอ่อมีความเขาเรียกว่ามีความแข็งมีความอ่อนนะแต่คนนี้เอ่อมันก็ไม่แข็งขนาดนั้นเพราะว่าตัวนอกเป็นดาวพุธไงเขาเกิดวันพุธถูกไหมล่ะเขาจะต้องไม่แข็งขนาดนั้นถ้าเขาเกิดวันอังคารเนี่ยจะแรงมากใช่ไหมแต่พอดีเขาเกิดวันพุธ ลัคนาอังคารคล้ายใครคล้ายทักษิณไงทักษิณเกิดวันเออขอโทษโอ้ไม่คล้ายทักษิณเพราะทักษิณมันตัวนอกอังคารแรงไปคือถ้าตัวนอกอ่ะเป็นดาวพุธจะไม่แรงมากนึกออกไหมถ้าตัวในเป็นดาวอังคารเนี่ยบางทีพอจะกลบเกลื่อนได้กลบเกลื่อนความไม่ยอมคนได้นะอันนี้เราเวลาเราเอ่อคนที่ช่างเจรจาใช่ไหมเขาช่างเจรจาใช่ไหม
ค่ะ
ชอบเข้าสังคมเนี่ยตนุสัจชะ นะถ้าไม่สนิทไม่รู้หรอกว่าไม่ยอมคนต้องสนิทเพราะว่าภายนอกเขาเป็นดาวพุธพูดหวานหวานกับทุกคนพูดจาหวานดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวเหมือนประมาณว่าเขามีความคิดว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องมานั่งตีคนอื่นไง ดาวพุธอะนะเป็นดาวอ่อนน้อมถ่อมตนพูดเข้าไหนเข้าได้ชอบเข้าสังคมแล้วคนนี้เป็นตนุสัจชาด้วยไงคล้ายดาวพุธเนี่ยนะตัวอย่างก็แบบเชียร์ที่คำพรแพทย์นภพา นะแล้วก็เออสแตมอภิวัตเห็นไหมสแตมนี่มีชื่อเรื่อง humble อ่อนน้อมถ่อมตนนะแล้วก็พวกใครอีก เอ่อแจ๊สชวนชื่นเนี่ยอาจารย์ไม่เคยดูนะแต่อาจารย์ว่า มันต้องมีพุธตัวหนึ่งมีอังคารตัวหนึ่งใช่ไหม พี่เอ่อ พี่ตูนเนี่ยมีดาวพุธแน่นะแต่อาจารย์ก็ยังไม่เคยดูละเอียดละเอียดว่าเขายังไงนะอ่ะทีนี้มาดูนิสัย อ่ะจับคู่ดาวสิ หนึ่งสี่ใช่ไหม เจ็ดแปดเห็นปากยัง เห็นปากยัง ปากเป็นไง ปากเป็นไงจ๊ะ เรื่องปากเป็นไง สี่เจ็ด สี่แปด เห็นไหม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า พูดเร็ว สี่เก้านี่พูดเร็ว พูดเก่งนะ พูดเก่ง พูดเร็ว พูดเร็วไหม คนนี้พูดเร็วไหม ไหม เร็วไหมหนู
ค่ะ
อ่าพูดเก่งพูดเร็วนะ
เร็วค่ะ
สี่แปด ขวานผ่าซาก ตัวนี้เสีย เพราะว่าธรรมดาอังคารก็ขวานผ่าซากอยู่แล้วไง ยังมีสี่แปดอีก ยิ่งพูดเร็วใหญ่นะ แต่พวกนี้มันเป็นของแถมจากดวงเจ้านักเลงนะ เจ้านักเลงส่วนใหญ่จะได้อันนี้แถมมานะ สี่เจ็ดนี่ปากวัฒศิลป์ อันนี้เป็นคู่สมพล คู่สมพลปากวัฒศิลป์นะ คู่สมพลปากวัฒศิลป์ก็หมายความว่า เอ่อ เป็นคนพูด เอ่อ พูด เขาเรียกว่าพูดแบบเปรียบเทียบชัดเจนนะ ฝรั่งเรียก sarcasm ironic นะ ก็คือเปรียบเทียบชัดเจน วาจาจัดจ้านนะ เป็นอาจารย์สอนดี เพราะสามารถจะพูดจาเปรียบเทียบเปรียบเปยได้เก่งนะ ปากเชิดเฉือนะ ปากเสียดคล้ายๆใครลงมาใช้แบบสัญญาคุณากร คุณ เอ่อ คุณ เอ่อ พี่ก้องสารรัตน์ สัญญาคุณากร กบทรงศิษย์ พวกนี้ปาก เอ่อ เขาเรียกว่ามีวาจาอัน เอ่อ เปรียบเทียบกระทบกระเทียบเปรียบเปย เปรียบเทียบเก่งชัดเจนนะ พวกนี้เหมาะกับการทำอาชีพใช้ปากหากินนะ ใช้ปากหากินได้นะ กัมมะไปไหน กัมมะไปปุตตะ ปุตตะสัจชะ แปลว่าต้องเกี่ยวข้องกับสังคมอยู่แล้วนะ กัมมะไป เอ่อ กัมมะ กัมมะ กัมมะเป็นไปอยู่เรือนปุตตะ ปุตตะเรือนธุรกิจส่วนตัวนะ คนนี้เหมาะกับเป็นนักการเมืองนะ เออ <laughs> นะ เหมาะเป็นนักการเมืองเป็นเล่นไปนะ ลงสมัครไหม ลง นะ ไปลงสมัครดีกว่าไป นะ <laughs> อย่าเลยนะ นักการเมืองอ่ะ มีแต่เรื่องเสียหายนะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อ อุ๊ย อาจารย์ไม่ได้เซฟว่ะ อ๋อ มันอัดเทปนี่ว่ะ ลืม